เออ
เดินตัวแดงมันจะวิ่งเห็นไหม
เออ
อ่า วันนี้ก็เป็นถนนสาย ปายอำเภอปายกับ แม่ฮ่องสอนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผ่านเข้าอำเภอปางมะผ้า ครับซึ่งเป็นระยะทางขึ้นเขา ประมาณสี่กิโลเมตร นะครับ ทุกๆช่วงของ การขึ้นทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร จะมีป้ายบอกว่าทางขึ้นเขาหนึ่งกิโลเมตรทางขึ้นเขาหนึ่งกิโลเมตรโดยตลอด ครับ สำหรับ ทางโค้งของอำเภอปายถึงแม่ฮ่องสอนนี่ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย โค้งนะฮะแปดร้อยกว่าโค้งนะครับ ซึ่งจะเป็นสองเท่าของทางโค้งที่เรามาจากอำเภอแม่แตงอำเภออำเภอแม่แตงบ้านแม่ลาถึงอำเภอปายซึ่งมีทางโค้งประมาณเจ็ดร้อยหกสิบสองโค้ง นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่า คน ที่ตัดภูเขาเนี่ยนะตัดถนนขึ้นภูเขานี่ผมถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอด แล้วก็วิศวกรรมโยธาของเขาวิศวกรรมพวกนี้เขาจะ การคำนวณความลาดชันของถนนแล้วก็ ความลาดเอียง แล้วก็องศาที่รถจะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาให้ให้รับกับถนน เก่งมากนะครับเก่งมาก ช่วงนี้อีกหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นช่วงชมทิวทัศน์ ระหว่างช่วงปางมะผ้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะจอดรถแล้วก็ดูทิวทัศน์ อ่าถ้ามีกาแฟกาแฟเราก็จะกินกาแฟกาแฟให้อร่อย อ่าในฐานะที่มาได้มาเที่ยวชม ครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังเดินทางไปแม่ฮ่องสอน เราออกจาก ปายมาเพื่อนะครับแล้วก็ผ่านปางมะผ้า ไปแม่ฮ่องสอน แต่นี่ช่วงนี้ที่เราคุยกันอยู่นี้ ยังเหลือระยะทางอีกประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรถึงปางอำเภอปางมะผ้า และก่อนถึงปางมะผ้าก็จะมีที่ ท่องเที่ยวก็คือจอดให้ ได้เข้าห้องน้ำห้องท่ากันแล้วก็ชมทิวทัศน์ นะครับ ให้ชมทิวทัศน์กันเพราะมันอยู่บนยอดสูงของภูเขาแล้ว เราจะเห็นว่าช่วงนี้หมอกเยอะมากครับ หมอกเต็มไปด้วยหมอกเลยนะครับ โห มืดตึ๊บไปเลย นี่ครับ ยิ่งสูงขึ้นมาเรื่อยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราถ้ามองไปข้างล่างก็คงจะไม่เห็นยอดไม้แล้วล่ะครับ ถ้านั่งเหมือนกับเรานั่งอยู่บนเครื่องบินเลยนะตอนนี้นะ ความสูง เวลาขับรถขึ้นยอดเขานี่อย่าประมาทนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้นะครับรถลาต้องพร้อม คนพร้อม นะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับรถต้องพร้อมเบรก ยางนะครับ เพราะมันเป็นทางลาดชันนะครับไม่ใช่ทางแบบ ที่เราเห็นเห็นกัน นะครับ ทางลาดชัน แล้วลาดชันไม่ลาดชันธรรมดานะหักศอกทั้งหมดนะ เป็นทางที่หักศอกโดยตลอดนะครับ นี่ครับ ยอดเลยครับสุดยอด โอ้โห มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มา เที่ยวแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจที่มี นะครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงที่ อ่า เขาเรียกว่าชมทิวทัศน์นะครับ อ่าเขื่อนกิ่วลม ดอยกิ่วลมไม่ใช่เขื่อน โอเคเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจอดดู นะครับเดี๋ยวผมก็จะจอดรถ ชมเขื่อนนะครับไปชม ชมดอยนะครับ ด้วยความสบายอกสบายใจ คุณแม่หนุ่ม